ที่เลย
กูรู้โอ้
แล้วก็เสียครับมารอเลย
กูคนละครอบครัว
แปดนาทีสองเอารางวัล
มีมึงคนเดียวแหละ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ไปดิ ไปโถ
เอาไลฟ์สดอย่างเดียวเขาไม่เอาไม่เอาด้วยเออ
มึงด้วยจับเดี๋ยวกูเอง
แล้วต้องถ่ายต้องถ่ายไม่ต้องใช่ป่ะไม่ต้องกดอะไรใช่ป่ะเก๋ อ่าถ่ายถ่ายให้บุ๊กหน่อยถ่ายให้บุ๊กหน่อย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
บอลบอลยาวขึ้นหน้ามายังไงดีเก็บบอลลงได้สวยครับว่า
นี่ครับนักบอล
เราไม่ได้ฮะคือหลังเอาไว้ฮะ ยกยาวทีขึ้นหน้ามาแล้วโอ้โหลูกนี้จะรับได้ยังไม่ได้ฮะแล้วนอนไอ้นัทไม่ต้องนอน
นี่วิสรุต
ยกวางลูกนี้มาเปิดแบบก่อนนะว่า
เนี่ยบอล ทีมวัดปีนะครับเด็กวัดปี
เฮ้ยสายหายสายหาย
เจอกับทีมอะไรนะ อ่าสนิม
ไอ้สนิมสนิมสนิม
เจอกับสนิมคลาสสิกนะฮะ
แล้วเอาขวามา
ประตูก็นี่ครับอังคารนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ กดไปห้าเดี๋ยว
ติงพกความมั่นใจมาเท่าไหร่เนี่ย
มาใหม่ให้ยังไงดี
ฮะ
เข้าในมายังไงดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เข้าขวายังไงสลิม
รับถ้วย
นี่ใช่
เข้าใน
แน่รับถ้วย
ถ้า
มาไม่ผ่านนะ
แน่นอน
ถ้าเฮ้ย
ออกข้างแล้วว่า
เออ นี่ครับตัวทีมผู้เล่น ตัวสำรองนะฮะ ถ้าชนะนี่เราได้ที่ไหนนะ
ต้องถามนู้นเลยพี่เก๋ถามนู้นเลย
ถ้านั้น
ที่สองที่สองที่สอง
ที่สอง แล้วถ้าเกิดแพ้
ถ้าแพ้น่าจะอยู่ที่ที่สามที่สี่
ที่สาม ที่สามที่สี่
เพราะไม่เคยแพ้ใครเลย
อ๋อไม่เคยแพ้ใคร
อ่าใช่
ลูกทุ่มว่าไงเดี๋ยวปีเข้าในมายังไงดี
แมตช์นี้แมตช์ที่ว่าที่สิบ
ระวังข้างหลังด้วยยังไงดีประตูว่า
แมตช์ที่สิบแมตช์ที่สิบ
ที่สิบ
อาจารย์แล้วแต่ทิ้งก็โหโดนตะข่ายบอลนะว่าถึงนี้จาก
ชนะ ห้าเสมอสี่
ใช่
กลางสนามแล้วกลางสนามเลย
อ๋อ
อ๋อ ข้างไว้ ลูกทุ่มฮะถือว่าเป็นลูกทุ่ม ขออภัยด้วยฮะ อะไรกันอะไรเข้าในมาทุ่มจากเข้าในมาคนเดียวหมงไม่ได้ขวา บอลมันปิ้นแล้วออกหลัง ใครจะจับผมบอลพี่ ปลุกลอยปลุกลอยเดี๋ยวลากเดี๋ยวลาก บอกว่าจะจะบอกนอนได้ไม่ไรแต่คู่ท้ายเธอ เหลือมาตรงนี้แหละมันติดพวกกันเองแล้วก็ หลายส่วนข้างบนมันไม่ชัดนะต้องเอาของเองตัวเองมาใช้เลยอะ แล้วอ่ะเราดีฟาวเจ็บอีกแล้วดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนของเพื่อนไปครับพี่ อ่า เนี่ยไม่มีตัวเปลี่ยนครับพี่บอกได้บอก save ได้ save หน่อยครับพี่ขอบคุณมากครับ ไม่มีตัวเปลี่ยนด้วยฮะไปตรงนี้ พี่ฮะวันนี้หมายเลขสี่ฮะพี่เป็นไรครับวันนี้ ติดติดขัดขัดไปหมดฮะเอาซ้ายอะไรดีไหลขวา เข้าไหนมาลูกนี้เลยบิดโยกแล้วดึงฮะไหลเข้าในมาเข้าซ้ายแล้วกระชากดึงจังหวะอยู่ เรามายกมาโหไม่ได้พี่ฮะวันนี้เป็นไรฮะขอสอบถามเลยนะ
มึงมึงสั่งยังเนี่ยจิ๋วมึงโอ้โหยังไม่สั่งเลยอีกฝ่าย
อ๋ออ๋อแสดงว่าเมามาเมามาเยอะโอ้โห อ๋อ ยังไม่สั่ง เล่นนะป่าไหลลูกนี้ยิงโค้งโอ้โหมงไม่ได้เรามาดูดบอลลงได้ดีให้เข้าขวาหลังกระชากมาเลยยังได้อยู่สนิทวัสิกมัวเรามาเลยไปหาเพื่อนแล้วแหละเขาเลี้ยวไปหาจี้พุกตัวประกบแล้วถึงขวาแล้วแล้วอ้าว อ้าว อ้าวหนึ่งศูนย์อ่าคือดำแล้ว เอาเลยน้องไหวให้ยังไงดีเขาออกเขาขวายังไงใจเข้าขวาแล้วก็ชาแล้วตะขวาแล้วโอ้โหเนี่ยดับไปก่อน เรายังว่าขวายังไงดีนะดีตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วตีเสมอแล้วหนึ่งต่อหนึ่ง เล่นเอาไว้ฮะยังไงหนึ่งวันปีฮะตีเสมอแล้วคือเวลาได้ค่าทีเท่านั้น เราขวาตรงนี้คุณพุทธโอ้โหตรงนี้ประตูฝั่งสามได้ฮะอยู่ฮะ เดี๋ยวเราเตะทิ้งขึ้นหน้ามาเลยฮะยังไงดีแล้วโอ้โหหลุดแล้วเดียวเดียวเรามาขวาโอ้โหไม่ได้แล้วโอ้โห เดียวเดียวฮะ เราแทงขวาว่ายังไงดี ขวาตรงนี้เข้าในมาเข้าขวายังไงแล้วใส่ขวาแล้วเรียบร้อยครับว่าหนีเป็นสองตัวต่อหนึ่งนะ
เข้าไปแล้ว
ห้าวินาที เลยกันว่าเขาว่ามองแล้วบิดโยกคือหลักกันว่าไงฮะใส่ถ่ายบอลไปเรื่อยๆฮะ เลยนะตรงนี้มาดีตรงนี้ยังไงโอ้โหสวนกันแล้วเด็กว่าปีเข้าขวาไหลเข้าในมาคนเดียวเข้าขวาแล้วยิงตรงนี้มาแล้วโอ้โหไม่ได้ฮะ หมดหรือเปล่าฮะสนิทวาซิกฮะเตะมาแล้วนัดหนึ่งฮะผมบอกเลยฮะ เลยกันนะว่าฮะยังไงเข้าขวาพลทหารเนี่ยเป็นเวงนี่เป็นพลทหารหรือเป็นหมู่ฮะผมบอกผมด้วยฮะ แม่ยิ้มฮะจ่าฮะเอ้ยไม่ใช่ร้อยตีนะแม่ผมต้องเล่นเลย แล้วก็ขวามาไหวตรงนี้คนเดียวคนเดียวมาแล้วใส่ขวาแล้วเรียบร้อยสามหนึ่งฮะ แล้วก็ได้ให้ไง กินดึก มายังดีคืนหลังมาผู้สาตูมองแล้วยกยาวขึ้นหน้ามาฮะตัวปล่อยเล่นเองเลยพักอกฮะ เลยซ้ายว่าหนึ่งสอง แล้วมา เอาเหรอ พี่แจ๊คหาพิตตี้ด้วยนะผู้ชายอ่ะพิตตี้ผู้ชายฝั่งนู้นด้วย
ต้องอยู่หน้าเลย
อ่าช่วงเฮ้ยเห็นไหมเล่นนะเล่น เหลามาได้ยังไงฮะ เหลามาฮะ แล้วสมัครพิตตี้ผู้ชายฮะไปถ่ายรูปสนามมวยกับผู้หญิงแล้วแล้วเรียบร้อยแล้วหมดเวลาการแข่งขันคือเวลาแรกกันมาสักครู่นึงนะ
จับบอลก็รู้แล้วโอ้โห คนพากย์ยังรู้เลยอ่ะ คนพากย์ยังรู้เลยว่าไม่เหมือนเดิมก็ดูกระดาษว่าแตะจะยิงบอลแม่งยังไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอเลย
ไกฟังไกฟัง เฮ้ยรองเท้าใครเกือบใครเอาไปด้วยนะ
แต่ดีทีงงกันหมดแล้ว กำลังก็พากันอยู่ ไม่ใช่เอาไอ้นั่น
เป็นไงบ้าง ฮะ
ถามนี่เป็นไงบ้างไปสัมภาษณ์เน่เน่เน่
เนี่ยเป็นไงบ้างติง
เบอร์สิบเจ็ดเลย
เฮ้ยเบอร์เจ็ดไหนเบอร์สี่ดีกว่าเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ไม่มีเลยอ่ะ
วันนี้ดูหน่อยไปนะครับ เครื่องร้อนแล้วลงแล้วเครื่องร้อนแล้ว
เครื่องยังไม่ร้อนเครื่องยังไม่ร้อน
ฮะ
ยิงหมายเปล่าเนี่ย
ยิงมันหมาย
เก๋มันถือมาถือให้
เครื่องไม่ร้อนโถ่
แกะด้วยดิโอ้ ป้อนด้วยไหมป้อนด้วย
บุ๊ก
ครับ
ฝาไม่ไปไหนอ่ะ
น้องทำหายอ่ะปิดด้วย
บุ๊ก ฝามันไปไหนอ่ะ ไม่ได้ปิดเปล่าวะ
ให้นำเร็วอ่ะจะเจ็บได้เปรียบ
ไม่ได้ปิดฝา
ไม่ต้องไปซีเรียสแล้ว
บุ๊กไม่ได้ปิดฝา
เป็นไงบ้างใหญ่
เหนื่อยครับ
เตะเหรอ พักแป๊บเดียว
หักข้อเท้าก็รู้แล้วอ่ะ แน่เข้าขวาอันนี้ ถึงแล้วเดี๋ยวปีเราไหวเข้าขวา
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ไม่เป็นไงบ้าง กำลังสู้อยู่ไง
ชื่นชอบกับผลงานไหมตอนนี้ ชื่นชอบนะมากเลยอะ
มากมาก
ประทับใจอยู่ใช่ไหม
โอ้ประทับใจมากโดยเฉพาะเบอร์สี่ประทับใจมาก
สิบสี่โอ้โหสิบสี่วันนี้เล่นหมาไม่แดกเลยนะ
ฉลองเยอะหน่อยครับ
เมื่อวานหักเนี่ย
เออหักนะ ฉลองเยอะหน่อย
เมื่อวานคนไทยยังบินได้เลยบินคาสะพานเลยเมื่อวาน ที่ตอนปะทะเป็นไงบ้าง
ใช่ตัวอย่างชอบครับตรงนี้เขาขวาใหม่ผ่านเราได้ฮะหมดแล้ว
เจ็บดิ ปะทะบอลหรือว่าปะทะแข้ง
เราอะไรมาใหม่ฮะแทงเข้าซ้ายเอาขวาใหม่ตรงนี้เข้าซ้ายเราแทงเข้าในมาแล้วออกว่าข้ามหลอกไม่ได้อ่ะ
บอล อืม อุ้ย
ไฟไฟ
ไม่ได้ว่ะ เราเอาใหม่เขาขวากระชากตรงนี้หมดแล้วว่าเราขวา ระวังกันด้วยเจ็บครับแม่ขอโทษไปพี่ขอโทษไปฮะ ขอบคุณมากครับแม่เบานิดนึงครับเบานิดนึง เราขวาโค้งหูไม่ได้ฮะ ปลาหมึกปลาหมึกร้อยหนึ่ง ขอไปแก๊งร้อยหนึ่ง <laughs> ก็ไม่เป็นไรฮะผมเก็บตังค์ไปทำงานดีกว่า <laughs> พี่หลอกกิ้วเขาพี่ พี่แจ็คเลี้ยงแต่หักตังค์พี่นะ <laughs> ระวังตรงนี้ระวังด้วยฮะอยู่หลังกันหน่อยฮะแล้วขวาตามน้ำโอ้โห ตามแล้วสองสามแล้วว่า นี่ฮะฝึกแค่หกอาทิตย์ใช่ไหมฮะ ฝึกเท่าไหร่ฮะ สามเดือน ทอฮะอ่าแล้วจะทอฮะนะสามเดือนอย่างนี้บอกเลย ว่าทอก็ทอรอฮะ ได้อะไรดี บอกว่ามันปีเขาซ้ายตรงนี้กระชากตรงนี้ว่าหูไม่ผ่านนะแม่เดี๋ยวติดบอลตีติดบอลนะแม่ แต่ว่าใหม่ฮะตรงนี้เขาขวายังไงหูเขาไหนมาตรงนี้หูแล้วโอ้ยเกียรติพี่บอลได้มีฮะแล้วขวาไหวพลทหารแล้วยัดตรงนี้เรียบร้อยอ่ะตีเสมอแล้วสามสามแล้วอ่ะ เราว่าเราได้ดีฮะ แล้วเรียบร้อยว่าไหนเป็นสี่สามฮะ
วัดปีนำอีกแล้วครับ
ไอ้ก้อนมึงตบพุทธะ
ติง
แล้วหา แล้วมาตรงนี้นะขวาขวามาว่า
ไอ้ดำเล่นหนังใหญ่เป็นไงบ้างวะ เออ จริงมันใช้สมองไอ้ดำมันไม่ได้ใช้แรงเว้ย มันเล่นกลางไง เออมันสมองเล่นกลางเยอะ
อ่าแล้วดูเพื่อนฮะดูเพื่อนกันฮะไม่ไหวฮะบอกเลยฮะ เออเอาค่อยพยุงเพื่อนแล้วเขาฮะถ้าไม่ไหวเขาค่อยพยุงเอาฮะ หมดฮะแม่ประตูฮะพลทหารทอหรือทรฮะ
สายไม่มี
ถึงกองแล้วอ่ะ
แต่พี่เจ๊กกลางมาพี่เจ๊กกลางมา
เอาเล่นฮะต้องมีขวามาใหม่ยังไงมันปีแทงเข้าในมาเข้าในไว้หนึ่งสองโอ้โหเบาฮะยังได้อยู่ขอซ้ายยังไงมาใหม่ถือเข้าในมา
เออ
เรามาแทงเข้าในมาหนึ่งสองเข้าขวาไหลหนึ่งสองมาใหม่ฮะคืนหลังกันมาใหม่ฮะ
เนี่ยถ้าเล่นอย่างนี้ได้ทุกนัดนะ
แล้วไหลขวายังไงดี
เออไอ้เหี้ยบอลไม่เล่นคอนะแต่
ไม่ต้องเล่นของอย่างนี้
นะฮะแล้วมาโยกขวายังไงดีฮะ
ระวังเลยเวลาพี่เจ๊ก
เข้ามาในไอ้ก๊อตพี่แจ็คเรียก
นั่นแหละสวย รออะไรล่ะ
เรายัดลูกนี้เรียบร้อยห้า
โอ้
แค่นั้นแหละ
สาม
เลยขออย่างเงี้ย
บอลคอคอ
แล้วไป
ถ่ายทำไมวะ
ไปแล้ววะ
ถ่ายทำไม บอลบอล
เอ้า
เอ้ยไม่ได้นี่หว่า
โดนปั๊ม
ระวังขา
แถมแถม
เสียวว่ะไอ้เหี้ย
ลงมาลงมาเดบุ๊กลงมาบังบอล กำแพงกำแพง
กำแพงไหมพี่
แล้วหมดแล้วฮะค่อยๆค่อยๆฮะไม่ต้องนิ่งครับใจเย็นฮะ แล้วมาเข้าขวาแล้วบิดตรงนี้โยก
ใส่
ขวาตรงนี้มาใหม่ขวายังไงไม่ผ่านไม่ได้ยังได้อยู่
บอลนี่ แข็งว่ะแข็งโป๊ก
เล็กน้อยยังดีพลิกแล้วจิ้มข้างในมาตรงนี้เอาเราขวาไว้ขอโทษไปฮะระวังด้วย
โอ้ยจิ๋ว
ระวังด้วยพี่ระวังด้วยฮะแม่อย่าเพิ่งฮะอย่าเพิ่งฮะ
ไอ้เบอร์สี่เอาใบแดงไปเลย
ไอ้ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยเพื่อนพี่เอาน้ำให้หน่อย
เสียเหลือแม็กละร้อยสองร้อยพี่ครับ
บอกไม่อยากกินน้ำไม่เจม
แล้วโยกยาวขึ้นหน้าไปฮะออกหลังไปฮะ
เจมวิ่งไปแม่งไม่กินเลย
เราหมดเวลาการแข่งขันแล้ว
เอาหมดเวลาเอาชนะ
ดูผลประกอบผู้นี้ทางสนิทมาซิกครับแพ้เดี๋ยววันปีไปห้าต่อสามไม่ต้องไปครับรอถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวก็ปีชนะนะฮะ
สนิทคลาสสิกครับรอถ่ายรูปเลยฮะแป๊บแป๊บแป๊บ
อย่างเงี้ยนะจบลงเงี้ย
สนิทคลาสสิกครับตั้งตั้งหลังหลังวงกลมฮะหลังวงกลมเลย
เล่นอะไรกัน
เป็นไงบ้างคาน
เหนียวเหนียวเหนียว
สามเมตรสามเมตรเองการออกปิ๊บปิ๊บ
ตามกูแม่งวิ่งไปเลย
ลูกไม่น่าเข้าเลยนะคานสองเม็ดแรกอะ
โอ้
นี่ว่าพี่เจ๊กยิงได้นี่บอก
ถ่ายทำไมไม่ถ่าย
กูจะบอกว่าเจ๊กยิง
ถ่ายใหญ่ด้วย
กูใจแล้วกู
ไปแล้วไปแล้ว
ใช่คานเนี่ยตัวดีคุยที่เมา
ไปไหนไปนี่นี่คนอยู่กลางอันนี้ไม่อยู่ใกล้
เอาอะไรไหม
ไปแล้ว
ที่สุดเลยที่ไหน
สามป่ะ ไม่รู้ไม่
มันเตะมันเตะชนะชนะป่ะเล่นนะชนะชนะชนะทีมเนี้ย
เราไม่เจออะไรสามพันหนึ่ง
เจอทีมหนึ่งเจอทีหนึ่งก็มันนะ
ฮะงั้นงั้น รอรอสักครู่
แต่เราก็ที่สองกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายกัน
ที่สาม
แค่เสมอแหละไม่ต้องแพ้หรอกแค่เสมอแค่เสมอกันเราที่สอง
พอมาก่อน
เหรอเฮ้ยคะแนนเขาห่างเราแต้มเดียว
แต้มเดียว
พูดออกไปฮะเดี๋ยวเดี๋ยวปีออกมาก่อนก็ได้ฮะยังยังยังรอสักครู่ฮะ
เป็นไง
หมูแดงกับพันหนึ่งฮะ มาแล้วเชิญเลยฮะ ผลิตพลาสติกครับเชิญเลยฮะตั้งแถวถ่ายรูปไม่ผ่านตรงนี้ก็แต่ว่าได้ครับแดงยก
โคโยตี้เหรอ
เปล่า
ขวามาใหม่ยังไงได้ยินแต่คนคืนหลังกันใหม่ครับผู้สาประตู
เป็นไงบ้างความรู้สึก
ยังไง
ชนะ
เอาคุณเล่นไปเป็นประตูบอกเลยฮะว่าพี่ต้นไหลหลังเอาใหม่
ถือว่าประสบความสำเร็จไหม พอใจไหมห้าห้าสามเนี่ย
ไหลมาจะบ้างไหลกับซ้ายเอาใหม่ฮะยังไงไอ้เจ้าเกมยืนกลาง
ไม่พอใจครับปกติจะต้องได้สิบ
สิบ
เกมวิชัยยืนเข้าขวายังไงแล้วสองขวาแล้วตรงนี้แม่รับไม่ได้ฮะ
เฮียผู้เล่นเขาก็เก่งนะ
ฮะ
ผู้เล่นเขาก็เก่งนะ
เราเก่งกว่าเยอะ
เหรอ ถ้าทีมเราเบอร์สิบสี่ไม่เลือนนี่คงจะได้มากกว่านี้อีกนะ
ตอนสิบสี่ไม่ลากไส้วันนี้
เรือผู้สาประตูได้แต่แต่
<laughs>
ลากไส้เลื่อนไปเลย
แต่
ระวังหัว แหลมนะ
ถ่ายคานเนี่ยคานเป็นไงครับความรู้สึก
เรือกันเอาใหม่ฮะ
อ่า
เซฟลมครับวันนี้เซฟเซฟรอดดาบมาแล้วหนึ่งที
ว่า
เฮ้ยรถด่ากูเหรอ
อาจารย์บอก
ร้อยอ่ะวันเนี้ย
เราแข่งขวามาใหม่ฮะเจะเกม
อาจารย์บอกลุก
เกมพูดถึงวันนี้
วุฒิชัย วุฒิชัย
เอิ
ไม่ต้องเก็บ
ยกโอ้โห
นอยู่
ก็ได้นะ
เกมยกไปดูเพื่อนเลยฮะว่า
เขามีเงินรางวัลให้สัตว์อย่างนั้นไปเลย
ลูกแรกรอดดากลูกแรก
วันนี้เท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็ได้ฮะ
ถือบอลไม่ค่อยไหวเตะได้
เล่นกันเอาไว้กับขวาบาตรงนี้เกมดึงแสงขวาหลังชาต่อโซ่ตรงนี้ไม่ผ่านเราไม่ได้แล้วส่วนกำเทียจะไงดีหมูแดงเข้าขวาต่อด้วยโดนเพชรซิ่งเลยทันทีมากระชากแล้วมาปิดกันช่วงโหเกมเลย
มันเป็นยาเทียมเราก็เตะ เป็นยาสนามยา ยาจริงอ่ะโอ้ยาจริงอ่ะไม่เจ๊ แต่ไม่มีคน
อ่าตรงนี้ไม่ได้ฮะจะเกมมาตับบอลลั่นไปฮะลูกทุ่ง ยังไงดีขอบคุณมาก อาจจะถ่ายเดี่ยวถ่ายคู่ฮะเอาเลยครับพี่เต็มที่เลย
กูรู้โอ้
แต่เขาก็เสียครับมารอเลย
มีคนละครอบครัว
แฟนเราถึงสองเอารางวัล
มีมึงคนเดียวแหละ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ไปดิ ไปโถ
เอาไลฟ์สดอย่างเดียวเขาไม่เอาไม่เอาด้วยเออ
มึงด้วยจับเดี๋ยวกูเอง
แล้วต้องถ่ายต้องถ่ายไม่ต้องใช่ป่ะไม่ต้องกดอะไรใช่ป่ะเก๋ อ่าถ่ายถ่ายให้บุ๊กหน่อยถ่ายให้บุ๊กหน่อย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง